เฉลยเพศลูกคนที่สอง มิวนิษฐาไฮโซเซนทำคุณพ่อยิ้มสมใจแล้วค่ะ ขึ้นแทนว่าที่คุณแม่ลูกสองแล้วสำหรับมิวนิษฐาเจียรายยั่งยืนภรรยาของนักธุรกิจตระกูลดังไฮโซเซนธาราภุชงค์คูหาเปรมกิจ จากที่ทราบกันดีว่าลูกคนแรกนั้นเป็นลูกสาวของไฮโซเซนก็ได้คาดหวังว่าลูกคนที่สองนั้นจะเป็นผู้ชายหลายคนก็ต่างทายกันว่าน้องคนที่สองจะเป็นเพศอะไรกันล่าสุดแม่มิวได้โพสต์คลิปลงทางช่อง YouTube มิวนิษฐาที่ไปตรวจครรภ์กันได้ทั้งสามคน มีบางช่วงบางตอนคุณหมอพูดว่าลูกชายแข็งแรง งานนี้คุณพ่อก็ยิ้มเลยค่ะ ได้ลูกชายสมใจ คุณพ่อแล้วนอกจากนี้ก็ยังเผยรูปร่างหน้าตาขณะอัลตราซาวด์จะได้เห็นว่าน้องดังพุ่งมากๆอีกด้วยค่ะ